ส่วนสปท.นะคะได้สรุปสถิติอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์รวม 7 วันเกิดอุบัติเหตุรวมกว่า 3,000 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 364 คน พร้อมกำชับทุกจังหวัดดูแลความปลอดภัยประชาชนในพื้นที่ที่ยังมีการเล่นน้ำสงกรานต์และอำนวยความสะดวกการเดินทางกลับของประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือสปท.รายงานสถิติอุบัติเหตุทางถนนตลอดช่วง 7 วันของการรณรงค์สติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณีระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 เมษายน เกิดอุบัติเหตุรวม 3,373 ครั้ง มีผู้เสียชีวิตรวม 364 คน มีผู้บาดเจ็บรวม 3,559 คน การเมาสุรายังคงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดถึงร้อยละ 39.31 รองลงมาคือการขับรถเร็วเกินกำหนด และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด คือรถจักรยานยนต์ร้อยละ 81.34 โดยผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในวัยแรงงาน จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือจังหวัดสุรินทร์ 16 คน ส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตมี 5 จังหวัดได้แก่ภูเก็ต แม่ฮ่องสอน ยะลา สมุทรสงคราม และสมุทรสาครด้านหม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวชื่นชมทุกภาคส่วนที่ดูแลความปลอดภัยของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นอย่างดี แม้สถิติการลดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้การทำงานต่อจากนี้สำนักนายกรัฐมนตรีประสานร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้การลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นวาระแห่งชาติทำงานต่อเนื่องจนถึงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์ปีหน้า โดยนำข้อมูลครั้งนี้ไปปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้น ขณะเดียวกันทุกจังหวัดต้องดูแลประชาชนที่ยังมีการเล่นน้ำสงกรานต์รวมทั้งดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการเดินทางกลับของประชาชนอย่างต่อเนื่อง